นิกกี้แต่งหน้าทำผมหล่อเลยนะทุกคน แล้วก็พาลูกชายไปหล่อด้วย แต่น่าเสียดายนะ ล้างเสร็จปุ๊บฝนก็ตกเลย แล้วที่ทำหล่อก็ไม่ใช่อะไรนะทุกคน เพราะว่าคุณเขามีถ่ายงานนะ ถ่ายงานกับนุชซี่ไล่จิตภักดี แล้วก็อูมปันสุกนะทุกคน ยังไงก็รอติดตามด้วยนะทุกคน คลิปนี้ต้องสนุกแน่ๆเลย คนใต้กับคนอีสานมาเจอกัน
โอ้โหน่ากินอะ ข้าวเหนียว
เผ็ดอยู่นะคะ
อืม โอ้โห
พี่น้องตื่นเต้นแห้งมือหนีหูบอมาเข้ามาผ่อไผ่พี่นิกกี้นะชาดค่ะ
สวัสดีครับพี่นุชสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานสวัสดีเด้อ
อุ้ยดี ดีใจแห้งค่ะมือนี้ฝากติดตามในรายการ
อืม
YouTube น้ำเด้อจ้าเดี๋ยวสิส่วนเพิ่นไปไร่จิตภักดีมือนี้มีของมาฝากค่ะแจวบองย่ายแดง
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่นิกกี้ชิม
โอ้ยอยากอยากกินเจ้าบองกินเลยได้บอเปิดเลยได้ไหมเปิดเปิดเปิดให้หน่อยได้ไหมเปิดได้บอพี่มาเลย
ได้เลยค่ะได้ พี่แต่มันจะมีระเบิดตู้ออกมาหน่อย
ไฟย่างไฟย่างไฟย่างกับเจ้าบอง เจ้าบองไรจิตภักดีอยากไปไรจิตภักดี
ของอุ้มปลาสุกด้วยค่ะ
ไฟย่างอันนี้อีหยังครับ
อุตส่าห์สั่งซื้อไปวันนั้น
คอหมูย่าง คอหมูย่าง แล้วถ้า เอฟ ซี อยากซื้อซื้อได้ที่ไหน
ค่ะ ทักในเพจแจ่วบองได้เลยค่ะทุกคนแจ่วบองไร่จิตภักดี
โอ้มา อืมดูมากินกิน กินกินก่อน
พี่กินหมดไปกระปุกหนึ่งแล้วนะ
เหรอ
อืม
กินดิ โอ้ย
นี่
เอ่อพี่กินอ่อแต่ปลาร้ามันแบบต้วงตวงนะพี่
ตุ้งตวงคืออะไรตุ้งตวง อืมอยากกินอ่ะอืม
อืม
โอ้โหน่ากินอ่ะ ข้าวเหนียวอืม
เผ็ดอยู่นะคะ
โอ้ย ไปเลย เจียวบองไม่แดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ย
เจียวบองไม่แดง อืม
เป็นไงหอมไหม
หอมมากอืม
มันแบบ
อืม
ปลาร้าสุด
แซ่บบ๊อบ
อร่อยมากหอม อืม
ๆขอบคุณค่ะ
มี
ให้ไปเลยค่ะ
มี ให้ผมกี่กระปุกอะ
หนึ่ง
หนึ่งอ่ะ
ที่บ้านทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่เลยนะเอามาฝากหนึ่ง
ใช่คือปลาร้าก็สับเองนะพี่ไม่ได้ใช้เครื่อง
เหรอ
พี่ก็คั่วเอง
อร่อยเลยอ่ะอืมอร่อยมากนี่ แซ่บหลายๆ
ขอบคุณค
จ้าพี่
ผู้
่ะ
นุช
ใดอยากแซ่บขึ้นอีกี่สั่งได้เด้อค่ะเพจแจ่วบองไร่จิตภักดี
อ่า ไม่ได้ขายของค่ะ แต่ว่าอยากฝากทุกคนไปถล่มรายการพี่นิกกี้นะคะแสดงมียอดวิวหลายๆ
อืม
ของอุปสูกับนุชซี่เด้อพี่น้อง อย่าลืมไปเบิงเด้อ
อืม
เนาะ แกกินส้มตำไม่รอแกนะ
เที่ยงเป็นไร เที่ยงเป็นไร
พ่อแบบพ่ออยากเอาให้แกใช่ไหม มันมีกล้อง มันมีกล้อง แกกินปะ
ขอเตะตี
เอา
ไปพี่กินอย่างนี้เลยเหรอลองทำ
อืม เจ๋วบองก็ไม่หายเผ็ดเลย
ใช่
จับจับ
เออ นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี อุมันสุนะคะ ฝากเข้าไปติดตามรายการนิกกี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
นิกกี้เก้านิ้วของเรานะคะสามารถติดตามได้อ๋อสองนิ้ว
บอแมน
นิกกี้สองนิ้วนะคะ นิกกี้นะจัดค่ะ
น่ารักน่ารัก สองนิ้วจ้า
ทางช่อง YouTube นะคะ แขกรับเชิญสุดสวยนะคะ
จ้า
แมนค่ะ
คุณนุชชี่พีประอยากค่ะ
พิมพ์อุ้ยน้ำน้ำลายน้ำลายไหล พี่ก็อยาก
ติดตามติดตามได้เมื่อไหร่คะคลิปนี้
เออออน
เมื่อไหร่ตัดคะ
เดี๋ยวเออคลิปออนแล้วบอก
อ๋อ หรืออาจไม่ออนแล้วก็ได้ แต่พูดไว้เผื่อก่อน
เอาได้ครับ
ค่ะ
อ่า
จ้าบายจ้า
บ๊ายบาย
พอเสร็จงานนะทุกคน คุณเขาไปแวะกินไอติมที่จอร์จแฟร์นะทุกคน เดินเล่นชิวๆไป หลังจากนั้นก็กลับบ้านแล้วก็ส่งพวกเราเข้านอนด้วยไนล่านะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย